จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครกล้าผาเหล็ก คืนนี้นำกลับมาให้ชมกันอีกครั้งนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ สัพพังนะกัลยาณัง วาปินะปาปะกัง สิ่งใดๆใช่ว่าจะดีไปทั้งหมด หรือเสียไปทั้งหมด
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่สวนสัตว์ในนครนิวยอร์กของสหรัฐนะครับมีการเปิดตัวลูกค่างงอกนะครับหรือว่าค่างเทาที่เกิดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกครับซึ่งในช่วงแรกเกิดขนของมันจะมีสีทองก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือสีเงินเมื่ออายุได้ 3-5 เดือนลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ